ของข่อยลักของข่อย ข่อยบ่เชื่อง ปลูกหยังไว้ก็บ่ยังจักอย่างจักแนว โคตรพ่อแนวแม่มันลักของข่อยเหมือนโลด
ลักหยัง
โบราณเพิ่นว่าอย่าเชื่อใจทาง อย่าวางใจคน เดี๋ยวจะจนใจเอง คนเราฮู้แต่หน้าบ่ฮู้ใจ ฮู้แต่ไส้บ่ฮู้ว่าขี้เหม็นส่ำใด
มันจ่มให้ผู้ใดวะ
ข่อยบ่เชื่อง ข่อยสวย ลักของฮั้วของสวนข่อย สาธุแม่ มันปลูกหยังอย่าให้มันได้ที่แตกนะแม่เนอะ
เอาแซงไปไงล่ะบัด
ปลูกหมากฟักให้มันเป็นหมากแฟง ปลูกหมากแตงให้มันเป็นหมากถั่ว ปลูกผักบัวให้เป็นผักกาด ไปขายตลาดให้คนเหมามันเบิดได้ มันได้ขายมา
คนเหมาก็เป็นเขาได้ขายเท่านั้นนะ
เอา
แม่นหยังเดียวนี่
เป็นไดมื้อคืน แจ๋วไหม แจ๋วไหม
แต่เป็นมึงโพดมึงโพคักเนาะ จังไหนมึงจะกล้าถามกาเจียว เหยียบคอกูซะ แต่มึงเมาโพดเมาโพ มึงจังไหนจะถามว่ากล้าแจ๋วบ่ โอ้ แดกตายตั้งแต่เหล้าเขาบ่แดก ยามมื้อคืนแดกก็บ่เข้า เด้าก็บ่ถืก มึงฮู้บ่มื้อคืนนี่ มึงเด้าเบิดคืนน่ะ มึงเด้าขาพับกูพี่
โอ้ มาอยากอายประชากรแต่น้องมา บ่ได้แท้มันนำขาพับของผมบ่ ค้ำไปต้องลองว่ามันแม่นเขาก็เน้นแล้วโลย ขาพับเจ้าสะบ่เฒ่า ข่อยคือแล้วอยู่สั่น
แม่นแล้วมึงแล้ว แต่ว่ากูมันบ่แล้ว มันทรมาน
โอ้ <laughs> เฒ่า
อยู่เป็นควยไทยใช่ไหม
ว้าย จะไปหาแล้วเนาะ
เพราะว่าบริษัทไอจะไม่รับควยต่างด้าว จะมีปัญหามาก ควยไทยจะแข็งแรงแล้วก็ขยันทำงานทั้งวันทั้งคืน
<laughs> แน่นอน แน่นอน คนไทยแข็งแรง
ควยไทย 100%
100%
โอเค แล้วยูเคยยุ่งเกี่ยวกับยาแสบแตดมั่งไหม
ไปเกี่ยวอย่างนั้นหาหมอ
ยาแสบแตด
โอ้ มาโกยแสบจะกับมึงนะกะแสบโอ้ย
ยาแสบแตดที่เป็นปัญหาสังคม ยาแสบแตด
อ๋อ ยาเสพติด
ยาแสบแตด
โอ้ บ่ยุ่งเลย บ่ยุ่งสักอย่าง
ไม่เคยยุ่งเลย